สวัสดีครับกลับมาพบกับโจโจ้โกลเด้นคาร์เหมือนเช่นเคยนะครับโจโจ้โกลเด้นคาร์รถสวยสภาพดีราคาสร้างตัวครับผม คลิปนี้ก็มาแนะนำ Ford Ranger Open Cab Hi-Rider XLS สองจุดสอง รถปี สองพันสิบสาม ครับ เป็นเครื่องดีเซล common rail สองพันสอง เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ แคปเปิดได้พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า เบรก ABS นะครับ ตัวนี้ขอบแม็กขอบ สิบหก จัดมาเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูรอบๆกันครับผม สีสันโดยรวมก็มีรอยริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อ่า มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน แต่โดยรวมแล้วสวยครับผม มีบุบฝาท้ายนิดนึง ตรงกระบะท้ายนิดนึง มุมฝาท้าย มุมท้ายครับผม คันนี้ราคาผมตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผม มีบุบหน่อยนะครับ เป็นรถขายตามสภาพครับผม ไม่มีบริการหลังการขายครับผม ย้ำเหมือนเช่นเคยนะครับ โจโจ้โกลเด้นคาร์รถสวยสภาพดีราคาสร้างตัว ขายตามสภาพ ไม่มีบริการหลังการขายครับผม คลิปนี้ก็จะทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้าที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน ได้ดูในเบื้องต้นนะครับ ไม่ใช่เป็นการยืนยันในสภาพแต่อย่างใดครับผม ให้มาดูมาทดลองขับได้ตัวของลูกค้าเองครับ ก็มีรอยเบียดมานิดนึง แต่สีโดยรวมสวยครับ รถไม่มีชนหนักครับผม สีโดยรวมสวยครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผม โทร ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หก ห้า สอง ครับ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หก ห้า สอง ครับ ไลน์ ไอ ดี พุทธลักษณ์ P H U T A R A K ครับ P H U T A R A K ครับผม รถสวยครับ คันนี้รถสวยครับพี่น้อง เป็นเครื่องดีเซล common rail สองจุดสอง เทอร์โบอินเตอร์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า แคปเปิดได้ครับ แคปเปิดได้กว้างๆ ขึ้นลงสบายครับผม ภายใน ภายในก็ถือว่าสะอาดในระดับหนึ่ง นี่ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว เบาะสวยครับ เบาะบ่ขาด เบาะบ่ขาดครับผม นี่คอนโซล วิทยุ ประมาณนี้ครับภายใน ได้เดิมครับ ห้อยเมตรอาร์คอยู่ครบ นี่เมตรอาร์คอยู่ครบ อ่า สวยสองแสนเอ้ยหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ เลขไมล์สองแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบกิโลครับ น็อตแก้มขวาบ่ขยับ อ่า ประตูหลังไม่ขยับ อังเปา มารีวิวให้ป๊าป๊าหน่อย มาสตาร์ทให้ป๊าป๊าหน่อย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันครับ โอ้ รถสูงครับ สูง ต้องได้เยง เกิดมาเตี้ย <laughs> ครับผม ห้องเครื่องก็ประมาณนี้ เปลี่ยนท่อเลสมาเรียบร้อย บ่ต้องมีปัญหาว่าท่อยางท่อเก่าสิแตก สิได้จอดหัวเราอยู่ทางครับ ตัวนี้เป็นท่อของอินเตอร์เนาะ ท่อต่อไปอินเตอร์ เป็นท่อเลสเรียบร้อย บ่ต้องห่วงว่ามันสิแตก อ่า แก้มเดิม น็อตแก้มไม่ขยับ โลโก้อยู่ อ่า สี สีของเครื่องยนต์ยังดูดีนะครับ สีเครื่องยนต์ยังดูดีใช้ได้ คานหน้าไม่ ไม่ขยับ น็อตไม่ขยับ นี่ น็อตฝาโปร่ง น็อตฝาโปร่งประมาณนี้ครับ น่าจะขยับมาแล้วรอบหนึ่งหรือว่าไม่รู้ขยับหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะเป็นสีลอกเฉยๆก็ได้นะครับ ฝั่งนี้แต่ตีไปเลยว่าขยับ อ่า ไม่ต้องคิดมาก รับสภาพได้มาซื้อครับผม รับสภาพไม่ได้ก็รอคันใหม่ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ โลโก้ฟอร์ดอยู่ครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับ คันนี้ผมทดลองขับดูอัตราเร่งดี ช่วงล่างไม่ต้องเก็บ อัตราเร่งเร็วทันใจครับผม แอร์เย็นครับ เพลงเปิดใช้ได้ อ่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผม มาดูมาทดลองขับได้ไม่ว่ากัน เดี๋ยวดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างประมาณนี้ครับ ไม่มีสนิมครับ มีรอยหน่อยตรง แหนบอ่าตรงแหนบ มีรอย นิดนึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทอันนี้ลองสตาร์ทเครื่องสิลูก ลองสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าดูสิ เดี๋ยวอย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวดูเรือนไมล์ก่อน โอเคหมุนเสียบเข้าไปอีก อ่าเดี๋ยว โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับผม เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ อ่า ไหนลองเร่งสิเร่งเครื่องหน่อยนึง อ่าเร่ง เร่ง เร่งอีก อีก โอเค อ่าไหนเราเปิดแอร์ที่แอร์เย็นไหมครับ อ๋อแอร์เย็นเปิดวิทยุหน่อยติดไหม อ่าวิทยุติดนะครับ กดหาขึ้น
เอาเป็นเครื่องบด
อ๋อใช้ได้วิทยุใช้งานได้ แอร์เย็น เบาะไม่ขาด เอาปิดวิทยุ ปิดแอร์ อ่าดับเครื่อง โอเค หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม รถสวยครับผม ลูกผมยังสตาร์ทได้เลยมันสิเฮ็ดสตาร์ทได้ง่ายส่ำใดครับ <laughs> สตาร์ท ติดง่าย รถสวยด้วยครับสวยครับรถ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท นี่ สนใจมา ดูมาทดลองขับได้ครับผม รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หก ห้า สอง ครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หก ห้า สอง ครับไลน์ดีพุทธลักษณ์ P H U T A R A K ครับผม P H U T A R A K ครับผม ช่องทางในการติดต่อก็จะมีหลายช่องทางนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ ก็จะมีช่อง Facebook Channel นะครับ ช่อง โจโจ้ โกลเด้นคาร์ พิมพ์เป็นชื่อภาษาไทยใน Facebook ได้เลยว่า โจโจ้ โกลเด้นคาร์ ครับผมสำหรับช่อง YouTube Channel ครับ ก็จะเป็น โจโจ้ โกลเด้นคาร์ เหมือนกัน พิมพ์เป็นชื่อภาษาไทยได้เลยครับ โจโจ้ โกลเด้นคาร์ มันก็จะมีคลิปใหม่ๆที่ผม ถ่ายไว้ก็จะอัพมาให้ดูเรื่อยๆครับผม ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น TikTok ครับ เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน TikTok ผม อ่า TikTok ก็จะเป็นช่องโจโจ้โกลเด้นคาร์เหมือนกันครับ ทุกช่องทางจะเป็นโจโจ้โกลเด้นคาร์ครับ พิมพ์เป็นชื่อภาษาไทยได้เลยครับผม รถคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถสวยครับ อัตราเร่งดี สีโดยรวมสวย ขับดี ขับสนุกครับ รถขับสนุกเลย เจ้าของเขาไปเปลี่ยนแม็ก ขอบ สิบหก มาแล้วก็ใส่แม็กยางสายลุยมา รถสวยนะครับ พร้อมใช้งานเลย พร้อมใช้งานไม่ต้องไปซ่อมอะไรอีกครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขายเงินสดอย่างเดียวครับผม ย้ำเสมอครับ ขายเงินสดอย่างเดียว ไม่ได้จัดไฟแนนซ์ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผม ผมจะแจ้งตรงไหนอีก เดี๋ยวผมให้ดูไฟตัดหมอกก็มีนะ นี่รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกนะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส มีเบรก ABS ครับผม สนใจมาดูมาทดลองขับได้ครับผม รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ มาเบิ่งมาทดสอบขับได้ครับพี่น้องครับ ก่อนปีใหม่อ่าผมจะจัดโปรให้ก่อนปีใหม่ ลูกค้าท่านใดที่ อยากได้รถ อยากได้จริงๆแหละ แต่เงินอาจจะไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เข้ามาคุยครับผม เข้ามาคุยกับผมได้ครับ เดี๋ยวผมลดให้ในราคา ที่ลูกค้า อาจจะจับต้องได้ อาจจะจับต้องได้ครับผม ตอนนี้ผมตั้งราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้ามี เงินไม่พออาจจะมีสัก แสนห้า แสนห้าหมื่นแสน หกหมื่นอาได้ครับบ่ว่ากันครับผมอยากซื้อในราคาที่มันแพงกว่าราคาที่ผมตั้งไว้ก็มาซื้อได้ครับบ่ว่ากันครับ แต่ถ้าเกิดอยากซื้อราคาที่ราคาถูก กว่าแสน ห้าหมื่นเก้าพันมาคุยกันได้ครับ ผมอาจจะลดให้ได้แต่อาจจะไม่เยอะ อ่า นี่รถสวยๆครับผม สำหรับลูกค้าที่มองหารถไว้ใช้งานครับ แต่ยังไม่มองยังไม่สนใจคันนี้ อาจจะสนใจเป็นพวก Isuzu Toyota อาจจะเป็น All New D-Max หรือว่า Vigo Champ รอติดตามได้ครับผม จะมีรถเข้ามาเรื่อยๆครับ อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ มันก็จะได้แจ้งเตือนท่านลูกค้าก็จะได้ทัน ได้ดูได้เห็นใน คลิปที่ผมลงใหม่ๆครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ